เอ้
ไปให้คุณแม่อวยพร
ย เอ้า
อ่ะ
อวยพรผมยังไง
วันใหม่ก่อนเลย
คุณแม่บอกคุณแม่ก่อน
แล้วคุณถือทำไมอ่ะ
ระวังระวังหนักระวัง วันเกิดเฮียบอยเหรอ โอ้นึกว่านอนไปแล้วนะเนี่ย
ยัง
เอาอวยพรผมหน่อย
ขอให้มีความสุขนะคะคุณจิ๊บบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง
Thank you
อ่ะ ขอให้มีความสุข
โอ
เยอ้ะ
เอาถ่ายแม่หน่อย
นี่
โอ้นี่คือเหมือนกันเหรอเป็นคู่
ๆแม่บ้านแม่บ้าน
ไปยืนไปยืน
แฝดเหรอ
แม่บ้านสมองไว
ไปยืนไปยืน
ขอให้มีความสุข
อันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ไม่ไปยืน
อ้าวพี่พัดมา
ไม่ได้ social distancing
อ๋อ
อ๋อเหรอเอางั้นก็นั่งตรงนั้น
โอเค
มา เนี่ย
เย้
Happy